ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูสันติพรักษ์เจ้าวาดวัดสาแพะพุทธศิรารามหมู่สามตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ได้นำศรัทธาญาติโยม มาร่วมปลูกต้นไม้ นานาชนิด วันนี้เริ่มปลูกต้นสาระ หรือว่าดอกสาระลังกา เพื่อเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลและที่สำคัญก็คือเป็นสมุนไพรที่สามารถที่จะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ อย่างเช่นว่าเป็นโรคหวัดเป็นโรคหืดหอบเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นไซนัส อะไรต่างๆ ก็ เอามาทานทั้งดอกและผลและใบโดยเฉพาะใบ และเป็นทั้งอาหารนำไปยำได้ ยำ ปลาสามรสหรือแบบยำตำซั่วหรือส้มตำ ใบสาระก็ทำให้การ เลือดลมหมุนเวียนดีแล้วก็ในสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นี้นะก็ ให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียง มีต้นไม้ใบหญ้าพืชสมุนไพรหรืออาหารเราก็หามาปลูก มากินมาใช้ ส่วนที่ ญาติโยมคนไหนไม่มี สวนไม่มีที่นา ก็ปรับปรุงเปลี่ยนวิถีใช้ได้ก็นำ กระป๋องหรือกระแป๋งหรือ กระถางอะไรที่นั้นแล้วก็เอาใส่น้ำใส่ดินดี เรามีพื้นที่ในบ้านจำกัดหรือว่า บนดาดฟ้า ก็สามารถที่ว่านำเอาข้าวหรือว่าพืชผักอะไรปลูกได้ เพื่อประทังชีวิตในภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีอย่างนี้ก็เราต้องพึ่งตนเอง หรือว่าพืชสมุนไพรหรือว่าหอมกระเทียม หรือสะระแหน่ พืชอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็หามาปลูกในกระถางตามบ้านตามชานเรือนอะไรต่างๆที่มีที่ว่าง พอมีแดดรำไรก็ปลูกได้สามารถปลูกได้เพื่อให้ เรามีกินมีใช้ ประทังชีวิตไป วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ต้องใช้หลักธรรมะเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ เราใช้เราก็ต้องเอาอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ธรรมะก็คือ ไหว้พระสวดมนต์ เจริญเมตตาภาวนาไปพิจารณาปลงสังขารไป ตามสถานการณ์ความเป็นจริงของโลกปัจจุบันนี้ มันก็เกิดขึ้นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วมันไม่ใช่จะเพิ่งเกิด ในสภาวะ โลกปัจจุบันนี้สื่อสารมัน เข้าถึงกันรู้ทั่วถึงกันว่าเกิดโรคตรงนั้นตรงนี้เกิดระบาดตรงนั้นนี้ ในสมัยโบราณก็ไม่มีสื่อสารที่จริงมันก็เกิดมานานแล้วนมนานแล้วแม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าก็เคยเกิดกันแล้ว เราก็ต้องไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากมายมันเป็นกฎของธรรมชาติ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วก็ใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งแล้วก็ แล้วก็ทำให้ เป็นปกติ แล้วก็หา กิจกรรมอะไรทำเนี่ยนี่เหมือนอาตมานี่ก็ต้องปลูกต้นไม้หาพืชหาสมุนไพรหาต้นไม้ที่เกิดประโยชน์ทั้งได้ร่มได้เงาประดับสวยแล้วกินได้ด้วย ไม่ได้เฉพาะว่าจะปลูกที่ว่าให้มันสวยงามอย่างเดียว ปลูกหลายชนิดเป็นร้อยๆชนิด ก็ นำไปใช้ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาทุกท่านนะ เจริญพร ดอกไม้ ต้นพยุง ใครก็มากินได้ทุกคน ถึงเวลานั้น